โอเค เห็นไหม ดูคลิปแบบปิดไมค์ไปยาวแล้ว เนี่ย กลับมาเปิดไมค์แล้ว โอเค ตอนนี้เป็นสายโรตี ตอนนี้ก็ยังเป็นสายใหม่แล้ว A B C B A B C A B C A B C โอเค วันนี้ก็จะมีการตัดภาพนิดนึง ไป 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 นี่ นี่ เข้า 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 <laughs> จ้า ดูดิ หมุน 360 องศา โอเค โอเค มาแล้ว อุปกรณ์ที่จะใส่ไปก็ประมาณนี้ นี่ก็เปลี่ยนลูอี โอเค IDK เลยวะ IDK เฮ้ย ของดี ของดีสำหรับสายโรตีหรือ อุ้ย เก็บแล้วก็เทปไป รายการ ไอ้นี่ วิทวิตทวิต เต็มเต็ม ว่าเรามันคนดีอยู่แล้ว มานี่ มานี่ โอ้ย มา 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 หมู แล้วทำไมเราต้องลอกตังค์นี้วะ ตั้งแต่ชั้นแรก โอ้ย กากมากเลย สายโรตีอะไรเนี่ย โคตรกระตุยลุยเลย โอเคนะ เอาใหม่ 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 โอเค เกิดมาเป็นตัวล่อ ฉันเกิดมาเป็นตัวล่อ เอ้ย มานี่ มานี่ จะไปตามคนอื่นเด้อ ลูกเจี๊ยบ โอ้ย อย่าไปทางนั้น มานี่ มานี่ เออ นั่นแหละ โอ้ย พวกนี้ทำไว ทำงานไวเหลือเกิน เฮ้ย เพื่อน เอาไปหน่อย ไม่ โอ้ย โอ้ย เออ ช่วยด้วย เฮ้ย โอเค โอเค โอ้ย อะไรเนี่ย อยู่ก็วิ่งมาเฉยเลย โอ้ย พวกนี้ก็วิ่งไวกันเกิน ขอโทษนะครับ ที่ไม่ทำหน้าที่ โอ้โห ช็อกโกแลต เออ ใครโดนวะ เฮ้ย อย่าลง ฮิปโป มานี่ มานี่เลยมานี่เลยเด็กดื้อเด็กดื้อ นี่ทำหน้าที่เราทำหน้าที่เรา ไอ้คอสโม เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ย ก็ไม่ให้เปิดกระโหลกเลย มานี่มานี่ โอ้โอ้ตาย กูต้องสละชีวิตตัวเอง โอเคไม่รอดสักทีเลย เฮ้ย เฮ้ย โอเค A B C ไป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  อุ้ยเข้าทันเข้าทัน อ้าวมันก็เข้าทุกคนเลยนี่หว่า โอเค มามามา เธอเราทำหน้าที่ อุ๊ย เก็บเลยนะคะ พี่ เฮ้ย มานี่มานี่ เฮ้ย สิ่งนั้นใช่เปล่า โอ้ เฮ้ย ไม่นะ เฮลมี เฮล เฮล เฮ้ยนี่ เร็ว อย่ามาทางนี้สิ มันไปไกล เอาเลย โทษทีนะที่ไม่ทำหน้าที่ อี เฮ้ยเอามานี่เอามานี่ เอามันมาสิ เอามันมาที่ เอามันมาที่ อุ้ยเกือบตก อุ้ย เฉียว หน้าตาดูที่นี่น้องนอนกันน้องรอเซนเตอร์แบบ โอ้โหอะไรวะน่ะ สิ่งนั้นใช่ไหม อุ้ย คงมีใช้แล้ว แต่ละคน แต่ละคนเป็นไงบ้าง มีคนนึงอ่ะ มีคนนึงล่ะ ใครอ่ะ นี่ไง โอ้โห มันมีแต่ของกระจก เฮ้ย โอ้ ตายตาย เขาบอกว่าแค่นั้น ไม่เป็นไร เราต้องทำ คือถ้าเดินเข้าหาตัวนั้นมันจะไม่ตื่นนะ อุ้ย ของดี ของดีใช้อยู่แล้ว ของดีสำหรับสายเราดี โอ้ย มันไม่เก็บได้แบบ5 อันอะไรเงี้ยอยากได้ อุ้ย ขอโทษนะฮะที่ไม่ทำหน้าที่ตัวเองอะ มาปั่นเครื่องดีกว่า บอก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  อุ้ยอุ้ย เทป บอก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  พี่ เอามันมา เอาอีทวิสต์ป๊อปปี้นี่มา เอามันมา เออดีมาก มานี่มานี่ อุ้ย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  ลืมไปว่า อุ้ย ดีนะ โอเค อีกคนหนึ่งอ่ะอ๋อ ตัวเลย กี่ตัวอะไร มารยาทไทยต้องมี มารยาทไทยมารยาทไทย อะไรวะ ดูดิ มีของให้ มีทวิสเต็ดอยู่แถวนี้หรือเปล่า ถ้ามีจะ perfect นี่ไงบัคทีมมานี่มานี่ อุ้ย ตัวบ้าเลยนะ ยิว ยิว ฟัตชาย ยิว ยิวเป็นมันก็เต็มเลยยิวโอ้ย ช่วยด้วย Help me Help me นี่ ที่มา เกือบตาย เฮ้ย อย่ามาทางนี้สิ อ้าว ถึงชั้นสามเองอะ ตายอีกแล้ว
แกอยู่ไหนอะฮัลโหล ไม่นะแกให้แกอยู่อารมณ์ไม่ได้นะเฮ้ยหาไม่เจอ
โอเค เพเบิลช่วยเรานี่ไง เล่นทีเลยตายทุกที เล่นเป็นไปเล่นเป็นกวางแล้ว ไม่กวางแล้วมันไปเยอะกว่า โอเคมีตัวล่อสองตัวที่จะดีนะ สวัสดี สวัสดี เธอคือ นักสมภาจารย์ ไม่ละ เกือบเกือบเกือบ มีใครเล่นอะไรอยู่ไหม คุณ แตงเนอร์ เฮ้ย ต้องไม่มีเพื่อนเล่นแล้ววันนี้เลย อุ้ยอยู่มันก็เต็มเลย โอเค ไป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  Yes yes sir มีตัวล่อตัวอื่นใช่ไหม อุ้ย มีกรุ๊ปก็ดีนะเพราะว่าเพราะฉันวิ่งช้า โอเค มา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  จะเล่นจนกว่าจะถึงชั้น9อ่ะเอาดี เอาดี ถ้าถึงชั้น8ก็ว่างเลยอยู่ โอเค มา มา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  กดใช้เลย จึ๊บ ลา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  อุ้ยของดีสำหรับฉันน่าดีด้วยว่ะ ของดี เมื่อกี้ตัวอะไรเห็นวะ อุ้ยกูขอบคุณนะ จุ๊บ กินเลย กูเขา movement speed เยอะ สบายแล้วเรา หวังว่าถ้าไม่มีเสียงในคลิปถ้าเสียงมันเล็กนะ เสียงมันเล็กก็ขออภัยด้วย <laughs> ไม่มันอันนี้อะ ทำไงได้อ่ะ เอาไงดีวะ ของดีของดี เก็บอยู่แล้ว ต้องใช้ ถ้าเกิดโอ้โห แล้วก็ต้องมาโดนแย่งกันตายเลย คือ ดูท่านี่ตรงตะมิกมาก ลาลาลา Hey yo เฮ้ย Hello what do they like to happy today ว่าของกา ของไก่ ไก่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  ของไก่ไก่ เนี่ยทุกคนอย่าไปซื้อนะของไก่ไก่ ไม่รู้ว่าผู้ติดตามของผมพุ่งไปถึงไหนแล้ว เฮ้ยโอ้โหทำไม เราไปแย่งเขาดีกว่า